สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทุกการกดไลค์กดติดตาม ช่องนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์เรื่องเล่าแปลกๆเรื่องลี้ลับคาถาอาคมโดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกจิตใจในระดับ เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆที่ แม้แต่เด็กก็สามารถที่จะฟังและเข้าใจนำไปทำได้โดยง่ายๆ ผมอาจจะพูดเรื่องราวทั้งหมด ไม่ตรงกับตำราเพราะว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า สาวกของพระองค์นั้นจะต้องปฏิบัติจิต ไม่ใช่ตำราอย่างเดียวมีหลายแห่งนำตำรามาเถียงกัน นำความรู้ในระดับขั้นต่างๆมาเถียงกัน นำยศถาบรรดาศักดิ์มาเถียงกันในเรื่องความละเอียดของจิตที่จะเข้าถึงธรรมในสภาวะต่างๆ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสบอกว่านั่นมันเป็นเรื่อง โลกีวิสัยมันเป็นเรื่องของโลกธรรมการจะปฏิบัติธรรมเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พระองค์ทรงบอกว่าให้เราปฏิบัติจิตการปฏิบัตินั้นมันเป็นเรื่องปัจจตังที่เราจะสามารถ เข้าไปสัมผัส เข้าไปรู้เห็นในสิ่งต่างๆโดยเฉพาะสภาวธรรมจิตที่มันมีความสงบ จิตที่มันไม่ฟุ้งซ่านนี่แค่เบื้องต้นเราก็จะมีความรู้สึกว่าใจของเรา มันมีความสุข เดี๋ยวพอผมพูดถึงใจของเรามีความสุขอาจจะมี นักวิชาการตำราท่านอาจจะบอกว่า จะต้องไม่ยึดติดสุขไม่ยึดติดทุกข์ อันนี้เมื่อใดที่จิตเราก้าวขึ้นสู่การเป็นพระอรหันต์เมื่อไร จิตของเรามันจะรู้เมื่อนั้นว่าไอ้คำว่าไม่ติดทุกข์คำว่าไม่ติดสุข ไอ้ไม่ติดสุขนั้น มันเห็นทีจะ แปลงๆเพราะว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่านิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งสุขในที่นี้ไม่ใช่สุขในเรื่องของโลกีวิสัยต้องแยกออกจากพวกโลกีวิสัยด้วย สุขไม่เหมือนสวรรค์สุขไม่เหมือนพรหมแต่เป็นการสุขที่ปราศจาก กิเลสทั้งหมดทั้งปวง สุขแบบนั้นไอ้แบบนั้นนี่ผมก็คงจะอธิบายไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่ใช่พระอรหันต์เรารู้แต่เพียงว่าเราไม่เกาะในอารมณ์ของความทุกข์ เราเกาะในอารมณ์ของความสุขแต่เป็นความสุขในด้านของธรรมให้มีปีติธรรมเข้าไว้ การที่จะเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานนั้นไม่ใช่จู่ๆหลุดออกมาจากกระบอกไม้ไผ่ปั๊บเป็นพระอรหันต์เลยซึ่งมันสวนทางกับความเป็นธรรมชาติของจิตจิตต้องมีการฝึกฝน เราฝึกตั้งแต่ขั้นต้นเลยฝึกกันง่ายๆอย่างที่ผมนำมาพูดเนี่ยมันเป็นการฝึกแบบง่ายที่สุด และมันเป็นการลัดที่สุด ง่ายที่สุดนี่คือมันต้องเข้าใจก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจศัพท์ ประโยควลีต่างๆนั้นฟังแล้วก็ไม่เข้าใจแปลกันแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วเราจะไปปฏิบัติให้มันเข้าถึงสภาวธรรมในระดับต่างๆได้อย่างไร เราต้องฟังให้เข้าใจ ใช้ปัญญาพิจารณาร่วมประกอบเสร็จแล้วเราปฏิบัติแล้วในช่วงชีวิตหนึ่งของเราเนี่ยอายุเราเป็นพันปีหรือเปล่าที่เราจะต้อง ไปรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วกว่าจะปฏิบัติเข้าในข้อธรรมแต่ละอย่างนั้น มันเกิน มันเกินอายุเราอย่างแน่นอน แล้วความตายของเรามันก็ไม่รู้ว่าจะมาถึงเราเมื่อไหร่ ถ้าความตายมาถึงเราเวลานี้แหละโดยที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลย ศีลห้าก็ยังกระพ้องกระแพ่ง สมาธิก็ยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านอยู่แล้วอย่างนี้เราจะไปไหน ก็ฝากให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้นักปฏิบัติที่องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าพระโยคาวจรคือนักปฏิบัติเพื่อเข้าสู่สภาวธรรม คือการปฏิบัติจิตให้เข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป หลวงพ่อท่านบอกว่าพระโยคาวจรอย่าไปแปลความหมายผิดครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิด คนที่ปฏิบัติธรรมเพื่ออริยเจ้าในขั้นต่างๆนี้มีสภาวะจิตเป็นพระ ครับก็คือแม้แต่นักบวชเนี่ย ท่านก็ต้อง ปฏิบัติให้จิตเป็นพระด้วย ในสภาวะ ที่จิตยังไม่ถึงการเป็นพระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงเรียกว่าเป็นสมมุติสงฆ์เปรียบเสมือนเป็นพระสงฆ์แต่ยังไม่เป็นพระสงฆ์ ครับแต่เมื่อใดที่จิตเข้าสู่การเป็นอริยเจ้าตั้งแต่ขั้นต้นขึ้นไปแล้ว ท่านบอกว่าเป็นพระอริยสงฆ์ ครับก็นำมาพูดให้ฟังมาพูดมาคุยกันในทุกๆเรื่องราวครับ พวกเราเป็นนักปฏิบัตินี่ใจที่มีความต้องการ เพื่อให้จิต ที่จะเข้าสู่สภาวธรรมอริยเจ้าแม้เพียงขั้นต้น ก็มีสภาวะจิตเป็นพระแล้วแต่สภาพภายนอกของเรานั้นอยู่ในสภาพต่างๆก็คืออยู่ในสภาพของเพศครองเรือนภายนอกมันมองไม่ออกไปถึงภายใน การจะรู้ถึงภายในได้ตัวของเราเราจะรู้ตัวของเราครับก็อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นเรื่องปัจจตัง พูดมานานแล้ววันนี้ก็จะนำในเรื่องของภพแดนพระนิพพานมาคุยเล่นกันโกโก้ดีกว่า พระนิพพานที่เขาบอกว่าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ในที่นี้มันก็คือศูนย์จากกิเลส ในสภาวะของความเป็นนิพพานนั้นมีสภาวะความเป็นทิพย์ ทิพย์ที่มีความละเอียดกว่าชั้นพรหม สวรรค์ก็มีความละเอียดน้อยกว่าชั้นพรหม พรหมมีความละเอียดน้อยกว่า พระนิพพาน แล้วดินแดนพระนิพพานนี้ถ้าผู้ใดจะสามารถ พิสูจน์ได้เห็นได้จะต้องปฏิบัติตัวในหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าวางไว้ ไม่เอาตำรามาเถียงเพราะว่าการที่จะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้ต้องปฏิบัติ ก่อนที่จะปฏิบัติเราก็ศึกษานิดนึงเอานิดนึงจากครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุมรรคผลแล้วที่ท่านสอนเอาไว้นำมาปฏิบัติแล้วเราจะทราบจะเข้าใจถึงสภาวะนิพพานจริงๆดินแดนพระนิพพานนั้นไม่ใช่ดินแดนศูนย์ ผู้ที่จะไปอยู่ดินแดนพระนิพพานนั้นต้องศูนย์จากกิเลส ศูนย์จากร่างกายขันธ์ห้า แล้วอะไรที่เหลือ ก็คือดวงจิตครับ ดวงจิตเข้าสู่ดินแดนพระนิพพานดินแดนพระนิพพานนั้นอยู่นอกเหนือกฎ แห่งการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เหนือกฎวัฏฏะ ก็คืออยู่นอกกฎการวนเวียนวนเวียนก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองดินแดนนี้เป็นดินแดนทิพย์มีความพิเศษมีความสุข ปิติในธรรมสูงกว่าชั้นพรหม ผมในช่วงที่ผมปฏิบัติมโนมยิทธิครั้งแรกที่หลวงพ่อท่านสอน ครับสภาวะจิตของเราตอนแรกผมก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสัมผัสตรงนั้นได้ ในที่สุดครูก็มาแนะนำ ดึงกำลังใจเราใหม่ให้เราใช้วิปัสสนาญาณพอวิปัสสนาญาณมันแจ่มใส มโนมยิทธิที่เราขึ้นไปกราบพระองค์ท่านมันก็แจ่มใสตามไปด้วยในครั้งแรกนั้นก็ไม่ชัดเจนอะไรครับก็ขมุกขมัวกันไปตามเรื่องตามราวเพราะว่าเป็นการฝึกครั้งแรก พอสัมผัสได้ชัดเจนหลังจากที่กราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระจุฬามณีเจดีย์สถานเรียบร้อยกำลังใจมันก็เริ่มใสขึ้นเรื่อยๆเพราะวิปัสสนาญาณมันเข้มข้นมาแล้ว ดินแดนพระนิพพานนั้นมีความสุขมันมีความสบายมันไม่มีห่วงอะไรมาดึงเราไว้เลยในความรู้สึกจิตของผมในขณะนั้นผมมีความรู้สึกว่าถ้าฉันไม่กลับไปได้เลยก็ดีแต่มันไม่ถึงเวลา คือต้องกลับเพียงแต่ว่าเราไปเยี่ยมเยียน การที่จะเข้าไปเห็นดินแดนพระนิพพานดินแดนทิพย์ที่มีความละเอียดสูงกว่าผมได้นั้น ไม่ใช่ว่าเราได้วิชาสามหรือได้มโนมยิทธิเราจะเห็นกันทุกคนต้อง ทรงกำลังใจ ขั้นต่ำให้ได้เป็นพระโสดาบันจึงจะเข้าพบแดนพระนิพพานได้ดินแดนพระนิพพานนั้นอยู่ห่างจากแดนพรหมแค่ไหน ดินแดนพระนิพพานนั้นห่างจากแดนพรหม ไม่ไกลครับถ้าผมเปรียบเทียบก็อยู่ประมาณ หนึ่งกิโลทิพย์ คือจะบอกให้ไวก็ไวได้ถ้าจะให้ช้าก็ช้าได้ความเป็นทิพย์นั้นเป็นไปได้ทั้งหมดทุกอย่างห่างจากดินแดนพรหมหนึ่งกิโลทิพย์สูงขึ้นไปนิดเดียวเลื่อมกันหน่อยเดียวมีความสว่างไสวไม่มีกลางคืนมีความเย็นสบายเย็นภายในเย็นภายนอกมีความสว่างวิมานของพระอรหันต์ท่านแต่ละหลังที่อยู่บนดินแดนพระนิพพานยอดแหลมแหลมหลังใหญ่โตท่านมีความสุขกันมากนี่คือผมนำการฝึกมโนมยิทธิในครั้งแรกที่วัดท่าซุง ตอนนั้นกำลังใจไม่ค่อยดีนักไม่ค่อยแจ่มใสนักแต่ก็สามารถขึ้นไปจนได้ที่ดินแดนพระนิพพานว่ามีสภาวะเป็นอย่างไร คือทุกวันนี้ผมก็เอาจิตจับอยู่ที่ดินแดนพระนิพพานให้จิตมันเคยชิน มันก็คล้ายๆกับ การใช้ law of attraction ก็คือเหมือนกับการใช้กฎแรงดึงดูดด้วยกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันจะต้อง อยู่บนพื้นฐานของความจริงอยู่บนพื้นฐานของความดีที่เราปฏิบัติกันอยู่ที่คุณครูบาอาจารย์ท่านสอนเรามาเราต้องอยู่บนพื้นฐานนั้น แล้วก็เมื่อเราปฏิบัติจิตได้ในระดับหนึ่งเราก็ทรงกำลังนี้ไว้เมื่อทรงกำลังนี้แล้วก็พัฒนากำลังจิตของเรา ก็คือพัฒนาความดีของเราค่อยๆลดละกิเลสไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปตัดครับเพราะว่าเรายังตัดไม่ได้เรายังไม่ถึงการเป็นพระอรหันต์แต่เมื่อใดที่จิตของเรามันก้าวเข้าสู่การเป็นพระอรหันต์แล้วจิตของเรานั้นแหละมันจะรู้ว่าเราจะตัดอะไรวางอะไร เห็นโลกเป็นยังไงโลกนี้มันน่าเบื่อแต่ท่านไม่ได้รังเกียจโลกท่านไม่ได้มีความทุกข์วิตกอะไรกับโลกแต่รู้ว่ามันเป็นความทุกข์ นะฮะเมื่อเป็นความทุกข์ท่านก็ไม่ได้แบบมีอารมณ์เศร้าโศกเสียใจว่ามันเป็นความทุกข์ คืออารมณ์พระอรหันต์ท่านมองกันแบบนี้ นี่คุณครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังเราค่อยๆฝึกกันไปตั้งแต่การตัดสังโยชน์สามก่อน ก่อนที่จะตัดสังโยชน์สามเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดว่าเราต้องรักษาศีลเราต้องมีปุมิหารสี่เราควรจะมีกรรมบถสิบนะ เราควรจะสร้างบารมีทั้งสิบด้วยการให้ทานการใช้ปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันทำไปพร้อมๆกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยประคองกำลังใจพอกำลังใจมันชินมันจะรวมตัวมันจะทำไปพร้อมๆกันนั่นแหละครับมันรวมเป็นหนึ่งเดียวคือ กำลังของจิตของเรามันจะเข้าใจ มันจะมีความชำนาญในการที่จะปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่สามารถดึงมาเกิดประโยชน์ต่อสภาวะจิตอะไรหมดโดยเรามี หลักธรรมะปฏิบัติ ที่จะทำให้เราได้ปฏิบัติให้สภาวะจิตเรามันเข้าใจมันรู้ ปฏิบัติขึ้นไปเรื่อยๆการที่จะเห็นดินแดนพระนิพพานได้ก็อย่างที่ผมบอกก็คือต้องปรับตัวปรับความเข้าใจปรับความรู้สึกของจิตมาเข้าสู่ หลักสูตรวิชาสามหรือหลักสูตรมโนมยิทธิของพระพุทธเจ้าแล้วส่งกำลังใจให้เป็นอริยะ ขั้นต้นคือพระโสดาบันยากไหมครับ ถ้าคิดว่ายากเราก็ปฏิบัติความดีธรรมดา และให้มีใจเชื่อไว้กันแล้วกันว่าดินแดนพระนิพพานนั้นมีจริงเป็นดินแดนทิพย์ไม่ใช่ดินแดนศูนย์ และพระอรหันต์ที่อยู่แดนพระนิพพานไม่ใช่ไม่มีดวงจิตอยู่ไม่เหลืออะไรเลยที่ไม่เหลือนั้นก็คือ กิเลสทั้งหมด ขันธ์ห้าก็ไม่มี มีเพียงดวงจิตและมีรูป ก็คือรูปในนามทรงสภาวะรูปในนาม มีความสวยสดงดงามมีความสุขปิติในธรรม ครับจะบอกว่าไม่ติดสุขไม่ติดทุกข์ไม่ติดทุกข์น่าใช่แต่ถ้าบอกว่าไม่ติดสุขไม่ใช่แค่ไม่ติดสุขใน โลกีวิสัยเท่านั้น แต่ติดสุขปิติธรรมของพระอรหันต์ท่านแต่ผมก็ไม่สามารถจะอธิบายอารมณ์ของพระอรหันต์ได้ละเอียดหรอกเพราะว่าผมก็ฟังมาจากครูบาอาจารย์แล้วนำความรู้ที่เข้าไปสัมผัส ในดินแดนพระนิพพานเมื่อครั้งฝึกมโนมยิทธิใหม่ๆความรู้สึกตอนนั้นผมมีความเข้าใจที่หลวงพ่อบอกว่าอารมณ์พระอรหันต์เป็นอย่างไรแต่พอเรากลับลงมาอารมณ์ของโลกีวิสัยมันก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมแต่มันไม่ได้มากมายมันบางมาก มันเหมือนกับกระจกที่ถูกฝ้าฝุ่นฝ้าโคลนจับแล้วมันได้ขัดใสออกไปใสออกไป ถ้าเราขัดบ่อยๆกระจกจะใสขึ้นจะใสขึ้น สภาวะจิตเราก็เหมือนกันโดยปฏิบัติธรรม ฟอกชำระจิตเราบ่อยๆไม่ต้องไปวิตกทุกข์ว่าเราตัดกิเลสไม่ได้เรายังตัดไม่ได้ก็จะไปตัดได้อย่างไรเรายังไม่ได้เข้าสู่การเป็นพระอรหันต์เลย เราเป็นนักปฏิบัติเอาแค่การเป็นพระโสดาบันนี่อารมณ์กิเลสมันมีครบหมดเพียงแต่ว่ากิเลสทุกอย่างมันจะบางไปเรื่อยๆแล้วการเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยจิตของเรามันไม่ไต่ขั้นบันไดนะครับขอให้ได้ฐานแรกก่อนก็คือเป็นพระโสดาบันตัดสังโยชน์สามแล้วพอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆจิตเรามันเกิดความฉลาดขึ้นมามันไม่เอาแล้วสกิทาคาอนาคามันโดดเป็นอรหันต์เลยก็มีมันโดดข้ามแบบนี้ครับแต่ที่พระพุทธเจ้าเรียงลำดับไว้ให้ดูขั้นตอนนั้นก็คือสภาวะในแต่ละขั้นละขั้นอารมณ์ที่เราปฏิบัติอยู่ณปัจจุบันนี้อยู่ในระดับขั้นประมาณไหนเราจะได้รู้ถ้าเราไม่มีตัวเทียบเคียงของพระพุทธเจ้าเราจะไปเทียบเคียงกับอารมณ์พระเทวทัตไม่ได้ เราต้องเทียบเคียงกับสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสวางสอนไว้เพราะนี่คือความดีและอย่าไปหลงเข้าใจผิดว่าไม่ติดสุข คำว่าไม่ติดสุขนั้นคือไม่ติดสุขในโลกีวิสัย ในขณะที่เราเป็นฆราวาสเราก็อาศัยในโลกธรรมนั้นเพื่อเป็นหน้าที่ดำเนินชีวิตแต่อารมณ์ลึกๆในจิตของเราไม่ยึดติด เรามันเฉยของมันไปเองแต่ไม่ใช่มันหลอกตัวเองมันเฉยแล้วเฉยแล้วแต่ใจยังอยากได้เหมือนกับไม่จับเงินแต่ในใจมันได้เท่าไหร่แล้ววะ เท่าไหร่แล้ววะ บอกไม่จับไม่จับภาพออกมาก็สวยงามอันนี้ผมนำสภาวะความเป็นจริงที่มันอยู่บนโลกใบนี้ผมไม่ได้ระบุว่าใครเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่ได้มองโลกในแง่ลบอารมณ์จิตผมไม่มีแบบนั้นครับทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามหน้าที่ที่นำมาพูดในที่นี้เพื่อให้ ท่านนักปฏิบัติจิต ท่านผู้ชม ทุกๆท่านที่ติดตามช่องนี้ได้มองเห็นภาพชัดเจนง่ายขึ้น วันนี้ก็คุยในเรื่องของสภาวะของพระนิพพานเมื่อครั้งที่ผม ฝึกมโนมยิทธิครั้งแรก มีสภาวะเป็นอย่างไรมีความรู้สึกเป็นอย่างไรวันนี้ ก็มาพูดในแค่ ตอนต้นๆก่อนละกันเพราะถ้ามี ผู้คนสนใจมากๆผมก็จะนำมาพูดเป็นตอนสองตอนสามไปตอนนี้ก็เป็นเล่าให้ฟังกันแค่เบื้องต้นจิตของเรามันยังอยู่ในระดับที่ค่อยๆประคองกันไป ท่านผู้ชมมาประคองจิตผมผมก็มาประคองจิตท่านผู้ชมต่างคนต่างช่วยประคองไปด้วยกันตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าให้ตามพี่น้องเรากลับบ้านครับผมก็ทำหน้าที่นี้ตามความสามารถที่ผมมีอันน้อยนิดนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่กรุณาเข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามเพราะทุกการปฏิบัติของท่าน ในหน้าจอของท่านล้วนเป็นเครื่องหมายสัญญาณบอกให้ผมรู้ว่าผมควรจะทำอะไรต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ